สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดทีและ Hero Muay Thai นะครับ หลังจากวันนี้ครับผมทางของ ONE Championship ครับได้ประกาศคู่สำคัญนะครับในศึก ONE 173 มาอีก 2 คู่นะครับผมนั่นก็คือคู่ของซุปเปอร์เล็กนะฮะเจอกับทางยูกิโยซะในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทนะครับผมแล้วก็คู่ของสแตมแฟเทคครับผมเจอกับคานะนะฮะในศึกกติกาคิกบ็อกซิ่งเช่นกันนะครับก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็น fight card ที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับมาพูดถึงคู่แรกกันก่อนนะครับผมนั่นก็คือคู่ของซุปเปอร์เล็กกับยูกิโยซะครับก็ถ้าเกิดว่าเราดูใน ranking นะครับผมทางยูกิโยซะเนี่ยเพิ่งเอาชนะทางเพชรธนงนะครับผม ที่เป็นอันดับ 3 ของ ranking เนาะแต่ว่าจะมาเจอกับทางซุปเปอร์เล็กที่เป็นอันดับ 5 ของ ranking เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่เขาเรียกอะไรอ่ะอาจจะเสียประโยชน์หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าชนะอันดับ 3 ได้ก็น่าจะได้เข้ามาใน ranking อันดับ 3 หรือว่าน่าจะไปชิงกับแฮกเกอร์ตี้ซะมากกว่านะครับผมแต่ว่าคราวนี้เนี่ยก็ต้องมองมาดูว่า ONE 173 ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีคู่ชิงอยู่หลายคู่นะครับอย่างเช่นซุปเปอร์บอลโนอิริมาเลคินกับลุงลุงยูยะกับโจชัวแล้วก็เดนนิสกับอายากะ น่าจะเอาการชิงแชมป์เนี่ยไปไว้อยู่ใน fight card อื่นซะมากกว่านะครับแล้วก็สำหรับทางของยูกิโยซาเนี่ยก็อยากที่จะล้างแค้นให้กับทางเครูซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมนะครับผมให้กับทางซุปเปอร์เล็กที่ทางซุปเปอร์เล็กเนี่ยเตะขาทางทาคิรุเนี่ยโอ้โหเรียกว่าบอบช้ำบวมจนเดินไม่ได้นะครับผมไปในต่อหน้าแฟนๆที่ญี่ปุ่นเนาะก็น่าจับตาเลยครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นนักชกที่มีลูกเตะนะครับผมเตะขารุนแรงเหมือนกันนะครับต้องเรียกว่าเป็นสงครามหักขากันเลยก็ได้ว่าได้นะครับทางของซุปเปอร์เล็กเนี่ยเคยพูดไว้นะครับผมว่าผมจะเป็นฝันร้ายให้กับคุณเองนะครับทางยูกิก็บอกว่าผมอ่ะจะเอาชนะซุปเปอร์เล็กนะครับผมแล้วก็จะทำให้ฝันเป็นจริงครับนี่ฮะโอ้โหก็ต้องดูกันว่า ทั้งคู่เนี่ยใครจะเปิดประทบพบเจอกับฝันร้ายนะครับผมต้องบอกเลยว่าน่าสนุกแน่นอนนะครับคู่นี้ทางของยูกิเนี่ยเคยบอกในให้สัมภาษณ์มาแล้วนะครับผมตอนที่มีคนถามถึงว่าถ้าได้เจอกับทางแฮกเกอร์ตี้เนี่ยทางยูกิคิดว่าแบบว่าจะยากไหมอะไรแบบนี้นะครับทางยูกิเนี่ยบอกว่าเขาสามารถเอาชนะเพชรธนงนะครับผมซึ่งทางเพชรธนงเนี่ยเขามองว่าเป็นนักชกที่เก่งมากกว่าทางแฮกเกอร์ตี้นะครับผมถ้าเกิดเขาเอาชนะเพชรธนงได้เนี่ยทางแฮกเกอร์ตี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับแต่ว่ามาเจอกับซุปเปอร์เล็กที่เคยเอาชนะแฮกเกอร์ตี้มาเนี่ยผมว่าไฟต์นี้น่าสนุกเลยทีเดียวครับผมก็เป็นการชก 3 ยกนะกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับผมก็เรียกว่าทางซุปเปอร์เล็กเนี่ยหลังจากพ่ายแพ้ให้กับทางนาบิลมาเนาะในไฟต์นี้คิดว่าน่าจะตั้งอกตั้งใจมากๆนะครับผมทางยูกิเองก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าชนะไฟต์นี้จะได้มีเรื่องราวสวยๆเนาะไปต่อยกับแฮกเกอร์ตี้ต่อนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าแฮกเกอร์ตี้กับนาบิลเนี่ยทางของคุณชาตรีเนี่ยเขาได้มีการ เรียกว่าโพสต์เนาะโพสต์ประกบคู่มาให้แล้ว ไม่แน่เหมือนกันว่านาบิลกับแฮกเกอร์ตี้เนี่ยอาจจะเป็นชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งของแฮกเกอร์ตี้หรือเปล่าถึงเอายูกิโยซะมาเจอกับทางซุปเปอร์เล็กนะครับผมหรือว่า นาบิลจะป้องกันตำแหน่งมวยไทยกับแฮกเกอร์ตี้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าก็โอเค คืออย่างเงี้ยก็ทำให้นาบิลกับแฮกเกอร์ตี้เนี่ยได้เจอกันแน่นอนเนาะในช่วงเวลาไม่นานนี้นะครับผมมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เนาะแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับผมสำหรับทางของสแตมนะครับผมก็ราชินี3กติกาครับเคยเป็นแชมป์มาหมดแล้วนะครับผมทั้งมวยไทยทั้งคิกบ็อกซิ่งนะครับผมแล้วก็ MMA นะครับแต่ว่าหลังจากที่บาดเจ็บนะครับผมรู้สึกว่า เอ็นเข่าของทางเข่าข้างซ้ายเนี่ยจะบาดเจ็บเนาะแล้วก็ไปผ่าตัดมาครับก็ไม่ได้ชกมา 2 ปีแล้วนะครับผมรักษาตัวไปประมาณปีครึ่งเนาะไฟต์นี้กลับมาครับผมก็มาต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะมาเจอกับทางคานะซึ่งเป็นอดีตแชมป์ K1 นะครับผมก็ถือว่า ไปสู้ในกติกาที่ บ้านเขาด้วยเนาะไปกติกาที่ตัวเองอาจจะยังไม่ได้ถนัดมากนักนะครับผมแล้วก็เป็นบ้านเขาของทางญี่ปุ่นด้วย แต่ว่าทางคานะเนี่ยก็เพิ่งแพ้นะครับผมให้กับเพชรจีจ้าในการชิงตำแหน่ง คิกบ็อกซิ่งมาเนาะในช่วง ONE 172 ใช่ไหมที่ญี่ปุ่นนะครับผมก็น่าสนใจทีเดียวครับผมว่าในไฟต์นี้นะคานะผมว่าเขาคงตั้งใจมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าใน 3 ยกแบบนี้แอททีคิดว่าแสตมป์ถ้าจะสู้ได้นะแล้วก็พูดถึงว่าจริงๆแสตมป์มีพื้นฐานมวยไทยที่ดีอยู่แล้วนะครับผมไปกติกาคิกบ็อกซิ่งคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่ก็ไม่ได้เป็นมวยที่เน้นการเข่าอยู่แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองดูกันว่าไฟต์นี้จะเป็นยังไงถือว่าเป็นการเรียกว่า match up ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับผมก็แฟนๆนะครับผมอย่าลืมนะรีบไปจองนะครับผมบัตรชมนะครับผมสำหรับ ONE 173 ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เรื่องของ Pay per view หรือว่าการรับชมทางออนไลน์อะไรแบบนี้เดี๋ยวแอททีได้ข่าวข้อมูลมายังไงเดี๋ยวจะนำมาอัปเดตกันอีกทีนะครับแล้วก็ใน2ไฟต์เนี่ยคิดว่าใครจะเป็นฝั่งชนะครับระหว่างยูกิโยซากับทางซุปเปอร์เล็กแล้วก็แสตมป์กับคานะยังไงฝากคอมเมนต์นะครับผมบอกแอททีมาหน่อยนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ